สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปตลาดน้ำที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับตลาดตรงนั้นก็จะเป็นแบบตลาดน้ำอยู่หลังวัดตลิ่งชันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ มีร้านอาหารมีของกินอะไรเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครจะมาก็คือมาทางเดียวกันกับตลาดน้ำตลิ่งชันได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ ตลาดน้ำตรงนี้ก็จะถึงก่อนเนี่ยตรงหลังวัดตลิ่งชันเลย ถัดไปก็ถึงจะเป็น ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ มาได้รถสายเจ็ดสิบเก้าหรือว่ารถแดงสายหนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับ ด้านข้างเขาจะเขียนว่าสายหนึ่งสี่เจ็ดห้าอันเนี้ยก็จะผ่านมาที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน แล้วก็วัดตลิ่งชันได้ ตอนนี้เราถึงที่วัดตลิ่งชันนะครับซึ่งตลาดน้ำตรงวัดตลิ่งชันก็คือตลาดน้ำสองคลองนะครับทุกคน เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกันได้เลย แต่ว่า <laughs> คือ แถวนี้ไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม เลยใครจะมาตลาดนะเตรียมเงินสดมาด้วยนะ เพราะว่า บางร้านเขาก็อาจจะไม่ได้รับ การสแกนอะไรเงี้ยนะ โอ้นี่วัดตลิ่งชันนะครับ ก็คือเดี๋ยว ไปเสร็จปุ๊บ ไปเดินดูของกินต่างๆแล้วค่อย ออกมาไหว้พระทำบุญ อยู่ด้านหน้า ตลาดน้ำสองคลองเราไปทางนี้ดีกว่าเราจะได้เดินอ้อมมันจะเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เหลือเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหลือเงินอยู่ประมาณแบบหกสิบเจ็ดสิบบาท สงสัยจะได้ซื้อเฉพาะร้านที่เขารับสแกนแล้วล่ะ ร้านไหนไม่รับสแกนก็แย่เลย ไม่มีไม่มีเงินกิน ทุกคนโอนมาให้หน่อยอ้าว นี่คือ บรรยากาศนะครับก็ อ๋อมีร้านขายเสื้อผ้าด้วย นี่ อืมซื้อไปใส่ กระโปรงกระเป๋าก็มีนะ อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูด้านนี้ มีอะไรกินบ้าง อ๋อร้านจานชาม อืมอ๋อนี่แถวนี้เขาจะมีแบบสแกนอยู่นะ เดี๋ยวเราต้อง <laughs> เราต้องเราต้องหาร้านที่สแกนได้เราไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์แล้ว มี ขนมนมเนยนะ อ๋อ อ๋อร้านน้ำ อุ้ยดูบรรยากาศดีมากเลยนะ ชิลมาก ตลาดน้ำสองคลอง ตรงนี้ชิล เออ คนคนไม่เยอะมากแล้วก็เนี่ยที่แบบเราจะมากินข้าวที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันจะแบบนั่งชิลๆมีร้านอาหารอะไรเยอะแยะยาวไปนู่นนะแล้วก็นั่งพักผ่อนสบายนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศนะ ผักกลุ่ม ผักกลุ่มดอง นี่ เนี่ยจริงๆอ่ะตลาดเห็นไหม ตรงนั้นคือตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆซึ่งเราก็เดินออกมาจากตลาดน้ำตลิ่งชันใน อี พี ก่อนหน้านะครับแล้วก็เดินย้อนกลับมา บรรยากาศ นี่ด้านหลัง ร้านค้าเยอะแยะเลย สาเหตุที่เป็นตลาดน้ำสองคลองนะครับเพราะตอนนี้ด้านหน้าของเรานี่คือจะเป็นคลองฉัตรพระนะครับเนี่ยยาวไปตรงนี้ คลองฉัตรพระนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างตัวนี้จะเป็นคลองวัดตลิ่งชันนะเนี่ย อันนี้ก็คือถ้าแบบมันจะมาตัดกันตรงนี้พอดีคลองชักพระเนี่ยตรงนี้แล้วก็คลองวัดตลิ่งชันก็จะไปตรงนี้ก็เลยเป็นตลาดน้ำสองคลองนะครับ อยู่หลังวัดตลิ่งชันนะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างเขาก็จะมีที่นั่งกินข้าวชิวๆอย่างนี้นะ อืมอาหารตามสั่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้เรามากินแล้วครั้งที่แล้วก็มากินร้านนี้แล้ว เดี๋ยวขอเดินดูก่อน อุ้ยมะเฟือง <laughs> อุ้ย อยากได้มะเฟืองเดี๋ยว ซื้อ ซื้อมะเฟืองกลับไป เดี๋ยวซื้อมะเฟืองกลับไปเดี๋ยวครับผม ขนม <laughs> ร้าน ร้านอ๋อนี่แบบ มันก็จะมีบางร้านที่เขาแบบรับ รับอันนี้อยู่นะ เดี๋ยวลองดู ต้องมีสแกนนะถ้าไม่มีสแกนเราไม่มีเงินจ่ายเราไม่มีเงินจ่ายแล้ว อ๋อร้านค้าอาจจะ มาอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้แน่นเท่ากับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนอาจจะแน่นกว่านี้ ดูนะตรงนู้นเต็มเลย ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับชุมชนท่องเที่ยว แถวนี้ไม่มีจริงๆไม่มีแบบไม่มี เอ ที เอ็ม จริงๆอ่ะ อันนี้อะไรอะ ก๋วยจั๊บแม่น้อย ขนมเปี๊ยะ อันนี้ก็จะเป็นแบบยำข้าว โอ้เป็น ข้าวเอ่อยำข้าวทอดแหนมสดนะครับ ปลาแหนมสามสิบบาทไส้กรอก ขนมขนมเบื้องโบราณก็น่ากินนะสี่สิบห้า ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยข้าวแช่ก็มี ข้าวแช่ข้าวแช่ <laughs> อันนี้ทอดมันทอดอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับ เดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะผัดไทยกุ้งสด เราต้องดู <laughs> เราต้องดูสัญลักษณ์เอ่อ คิว อาร์ code นะ ร้านไหนมีเขาก็จะแบบว่ามี คิว อาร์ code อยู่รับสแกนอะไรเงี้ยนะ โอ้อันนี้ขนมเบื้องยวนก็น่ากิน กุ้ยช่ายนะครับ เนี่ยชิวๆอ่ะแบบมานั่ง นั่งชิวๆนั่งกินข้าว ถ้าแบบว่าเอ่อที่ตลาด ที่ตลาดตลิ่งชันอ่ะคนจะเยอะ คนอาจจะแน่นอะไรเงี้ย อ๋อเนี่ย บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน และน้ำ หมดแล้ว ก็สุดทางประมาณนี้นะ เนี่ย ถ้าใคร มาที่นี่ก็สามารถที่จะแบบมานั่งเรือท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้ เดี๋ยวเราขอขอดูเงินสดแล้วก่อนนะ โอ้พลาดมากเลยอะเมื่อเช้าว่าจะกดแล้วนะลืม อ๋อเดี๋ยวพามาเดินดูด้านนี้ ด้านนี้รู้สึกว่ามีร้านกาแฟด้วยกาแฟ สโลบาร์ อ๋อ เนี่ย ผลมงผลไม้ก็มีแบบอุ้ย โอ้นี่เลย ของกินข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ มีเอ่อ ของ กระป๋องกระเป๋า coffee ในร้านกาแฟน่ารักดี สโลบาร์เมื่อกี้ก็น่ากิน แต่ขอเดินดูก่อน ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็น่าจะประมาณนี้โอ้ยนี่ไงอยากให้อาหารปลา <laughs> ถ้าเราให้อาหารปลาเราไม่มีเงินแล้วนะ เราไม่มีเงินกลับบ้านแล้วนะ <laughs> ยากยากมากในการที่จะมากินกัน ข้าวหลังนะทุกคนเราเคยเจอที่แบบว่าลืมกดเงินแล้วคราวนี้ เอ่อจะใช้แอปสแกนแล้วแอปสแกนปิดเหมือนว่าปิดระบบอะไรเงี้ย <laughs> ยากมากเลย ยังไงก็มันต้องมีการ กดติดกระเป๋าไว้สักนิดนึงนะแต่ของกินเยอะมากเลยเนี่ย ของกินแล้วก็ราคาถูกด้วยโอ้เนี่ยน่ากินเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน ร้านกาแฟคุณลุงก็น่ากิน ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่เราจะมาให้อาหารปลากันนะทุกคน เอ่อ เรายอมอดเพื่อปลาอิ่ม <laughs> ยี่สิบบาท ยอมอดเพื่อปลาอิ่มนะ เราไม่กินก็ได้แต่ปลาต้องได้กิน <laughs> สุดยอดนะ ตอนนี้เหลือเหลือใบยี่สิบอยู่ห้าใบหนึ่งร้อยบาท ก็คือถ้าสมมติกินอะไรไปมันห้าสิบหกสิบบาทแล้วอะเดี๋ยวจะไม่มี เดี๋ยวจะไม่มีค่ารถกลับ นี่เดี๋ยวมาให้อาหารปลาอยู่ตรงนี้กัน นี่ได้มาแล้วยี่สิบบาทครับ อยากกิน ข้าวก็ไม่ได้กิน ลืมกดเงิน จริงๆเขาก็มี คิว อาร์ code แหละ แต่แบบ บางร้านเขาก็ไม่มีเนาะ บางร้านที่เราอยากกินเขาก็ไม่มี แต่จริงๆก็คือ ก็ไม่ได้หิวมากหรอก เพราะว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็คือไปตลาดน้ำตลิ่งชันมาแล้วก็กินขนมมาแบบ แน่นๆแหละ อิ่มแล้วด้วย อ้าว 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 ทำไมปลาบูลลี่เราอะ ไม่ยอมกินขนมปังเราอะ โอ้ อุตส่าห์อดข้าวมา ให้อาหารปลา ปลาบูลลี่ ปลาบูลลี่แบบปลาบูลลี่อาหารเรา หืม โอ้เดี๋ยวดิลอยไปแบบ ลอยไปแบบ ไม่สนใจเลยอ๋อเริ่มละ โอ้มันไม่เห็นอ่ะนี่ อีกหนึ่งอ่ะนี่อีกหนึ่ง อืมนึกว่าจะไม่กินซะแล้ว อุตส่าห์เสียสละ ไม่กินข้าวนะ <laughs> เฮ้ยเนี่ยเรือไปแล้ว เรือ ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะที่นั่งเรือนั่งเรือชมเมือง เนี่ยนะครับประมาณนี้ ป่ะ โอ้ถามคุณป้าไปแล้วว่า เอ ที เอ็ม แถวนี้มีหรือเปล่าคุณป้าบอกว่าเคยมีที่เซเว่น ซึ่งเราเดินผ่านเซเว่นไปแล้วมันไม่มีแล้ว ก็น่าจะไม่มีแล้วทุกคน เนี่ยไป เดี๋ยวเดินทาง ก็รับกันดีกว่า ไปเนี่ยก็คือเป็นบรรยากาศของตลาดน้ำสองคลองที่อยู่ข้างๆกับตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับถ้าใครมาก็สามารถเข้ามาซื้อของ ต่างๆได้ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้พระนิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ นั่งรถสาย เจ็ดสิบเก้าเพื่อที่จะเดินทางไปรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์นะครับแล้วก็นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านกันนะครับ โอ้ยนี่ วัดตลิ่งชัน นี่ด้านข้างเนี่ยทำบุญ ยัง ยังมีเงินพอทำบุญอยู่ทุกคน โอ้โห ด้านซ้ายด้านซ้าย เข้าไปไหว้พระนิดหน่อย เราจะ ห้ามขาด ทำบุญห้ามขาดนะ ต้องทำบุญ ทำบุญทุกทุกวัน ทุกอาทิตย์ ขาดไม่ได้การทำบุญเหมือนการกินข้าว เดี๋ยวสักครู่นะครับ หา หาเงินก่อน ก็คือ สาธุ บริจาคหีบศพ อาหารหมาแมว นี่ ก็คือ อันนี้ทำบุญกระเบื้อง หมาแมวอาหารหมาแมว อะไรอีกอะ เดี๋ยวหาเรียนกัน ซ่อมแซมพระอุโบสถ สาธุ สาธุ โอ้ อยู่ในวัด ตลิ่งชันนะครับ หลวงพ่อทันใจสาธุ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวขอทำบุญก่อนนะ อันนี้ก็เป็นตลาด น้ำสองคลองนะครับ เราจะ ออกไปทางนี้เพื่อที่จะเดินไป ตรงบริเวณ ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ แล้วก็จะไปขึ้นรถตรงนู้น ลองไปดูอีกทีนึงก่อน จริงๆจริงๆรอแถวนี้ก็ได้นะ เนี่ยรถเขาก็สองแถวก็ผ่านมาตรงนี้แหละเนี่ยตลาดน้ำสองคลอง วัดตลิ่งชันนะครับ ก็ตลาดน้ำสองคลองกับตลาดน้ำตลิ่งชันจะอยู่ใกล้ๆกันนะสามารถเดินไปมาไปมาหาสู่กันได้ แต่ว่าตลาดน้ำสองคลองนี้อาจจะไม่คนไม่คึกคักมากครับ คลองวัดตลิ่งชันนะครับ โอ้ย สายเจ็ดเก้า ไปละ พุทธมณฑลสายสองราชประสงค์ ใครจะขึ้นจากประตูน้ำมาก็ได้นั่นน่ะ เฮ้ยนี่ สองแถวก็มา มาได้ทั้งสองเส้นทางเลยนะทั้งสายเจ็ดสิบเก้าขสมกสายเจ็ดสิบเก้าหรือว่าจะมาสองแถวสีแดงก็ได้นะครับ ตรงรถไฟฟ้าบางขุนนนท์ ถ้ามาสองแถวก็จะง่ายกว่านะเพราะว่าสองแถวมาจำนวนถี่มากกว่าเจ็ดเก้าแต่ก็ว่าไม่ได้นะบางทีเจ็ดเก้ามาพร้อมกันคือ <laughs> งงมาก พอแบบคันแรกมาปุ๊บคันที่สองต่อท้าย แต่ถ้ารอนานก็คือนานไปเลย แต่ถ้ามารัวก็รัวไปเลย นี่ร้าน ปังปิ้งเนี่ยป้ายรอรถเมล์ ตอนนี้เราอยู่ที่ชัก ชักพระสิบเก้านะครับ ซอยชักพระสิบเก้า ชุมชนศาลเจ้าพ่อจุ้ย ด้านใน โอ้น่าเดินเข้าไปเนาะ ประมาณนี้เราเดินจากตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับก็ ถ้ามาฝั่งด้านนี้เห็นนะ อันนี้ก็จะถึงที่ตลาดน้ำตลิ่งชันแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่เราสามารถที่จะมารอรถตรงนี้นี่รอรถตรงเอ่อเลยไป ตรงหน้าเซเว่นนะครับเขาก็จะมีรถสองแถวสีแดงรถเจ็ดเก้ามาจอดนะครับ เดี๋ยวก็จะ ขึ้นรถกลับแล้วนะ เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย